สัปเหร่อแฮงบ่ตกล่าสุดมุ่งสู่หกร้อยล้านแล้วมาแรงสุดนาทีนี้คงไม่มีหนังไทยเรื่องไหนมาแรงเกินกว่าเรื่องสัปเหร่อจักรวาลจากไทบ้านเดอะซีรีส์ ที่สร้างปรากฏการณ์จากภาพยนตร์เมื่อหกปีก่อนและมีภาคต่อถึงห้าภาคซึ่งสัปเหร่อเป็นภาคที่ห้า และเป็นหนังลำดับเก้าจากค่ายไทบ้านเดอะซีรีส์ยังคงเป็นที่พูดถึงตั้งแต่เข้าโรงภาพยนตร์ฉายกันเลย และดูท่าทางรายได้ยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม นายทิติศรีนวลหรือต้องเตผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้ออกมาเผยยอดล่าสุดผ่านเฟซบุ๊กต้องเตต้องเตทิติว่าตอนนี้ยอดผู้ชมทั่วประเทศไทยมุ่งสู่ หกร้อย ล้านบาทรายได้ทั่วประเทศแล้ว พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าขอบคุณที่พาผมเดินทางมาไกลมากขอบคุณทีมงานทั้งเบื้องหน้า และเบื้องหลังและผู้ที่มีส่วนร่วมทุกๆคนมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัปเหร่อ นอกจากนี้เมเจอร์กรุ๊ปยังได้เปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่าหกร้อยล้านทั่วประเทศไปเลยเด้อพ่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัปเหร่อ เข้าสู่สัปดาห์ที่สี่แห่งการฉายยังแหงบ่ตกเลยเด้อสูขึ้นแท่นหนังไทยที่ทำรายได้มากที่สุดในรอบสิบ ปีเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากจริงๆ